เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งของปีแอร์ โอมิดิยา ถ้าหากนักธุรกิจต้องการพัฒนาธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าพวกเขาต้องคิดถึงกฎ ซี พี ที่บอกว่าตลาดประกอบไปด้วยปัจจัยสำคัญ สี่ อย่าง ได้แก่ สินค้า Product ราคา Price สถานที่ Place และการส่งเสริมการขาย Promotion และมุ่งหาวิธีพัฒนาปัจจัยทั้งสี่ เพื่อให้สามารถช่วงชิง หรือรักษาส่วนแบ่งการตลาดเอาไว้ให้มากที่สุด แต่สำหรับปีแอร์ โอมิดิยา มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ eBay แล้ว เขาจะบอกคุณว่าในการทำธุรกิจนั้น P ตัวไหนก็ไม่สำคัญ เท่ากับตัว T ซึ่งเป็นตัวอักษรตัวแรกของคำว่า trust ที่แปลว่าความเชื่อใจ ปีแอร์ไม่เพียงแต่พูดเปล่าๆเท่านั้น แต่เขายังมีหลักฐานชิ้นสำคัญด้วย นั่นคือการทำให้ eBay มีอัตราการเจริญเติบโตสูงถึงร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ อย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นวันแรกที่เว็บไซต์เปิดตัว จนกระทั่งกลายเป็นธุรกิจหมื่นล้านในปัจจุบัน ทั้งที่ส่วนใหญ่แล้ว อัตราการเจริญเติบโตของธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่นั้น มักจะไม่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และคงที่ต่อเนื่องยาวนานเท่านี้ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้ว ปีแอร์ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ในครอบครัวเชื้อสายอิหร่าน ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวของเขาย้ายมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เมื่อปีแอร์อายุได้เพียงหกขวบ แม้ว่าพ่อและแม่ของเขาจะหย่าขาดจากกัน ตั้งแต่ปีแอร์มีอายุได้เพียงสองขวบ แต่เด็กน้อยก็ไม่เคยขาดความอบอุ่นจากพ่อแม่ที่ผลัดกันเป็นฝ่ายปลูกฝัง ให้เขาเติบโตขึ้น เป็นคนที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใด ปีแอร์เลือกเรียนสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ในระดับมหาวิทยาลัย และจบการศึกษาด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์หนึ่ง จากมหาวิทยาลัยทัฟส์ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เขาคลุกคลีอยู่กับงานในแวดวงไอทีมาตลอดนับแต่นั้น ล่าสุด eBay เผยผลประกอบการในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบสี่ ว่า มีรายได้ทั้งหมดกว่า สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ มีผู้ใช้งานเว็บไซต์ eBay หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านคนจากทั่วโลก และมีสินค้าให้เลือกซื้อหรือประมูลมากถึง เจ็ดร้อย ล้านชิ้น ทุกๆ หนึ่งวินาทีจะมีการซื้อขายเสื้อผ้าสตรีหนึ่งชุด และทุกๆ หนึ่งนาทีจะมีการซื้อขายรถยนต์หนึ่งคันผ่านทางเว็บไซต์แห่งนี้ ประมาณกันว่าทุกๆ หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐของยอดการสั่งซื้อ eBay จะได้รับค่าธรรมเนียมราว สิบสี่ เหรียญเข้ากระเป๋าเสมอ ที่บอกว่าความสำเร็จทั้งหมดของปีแอร์นั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากความเชื่อใจล้วนๆ ก็เพราะว่าที่จริงแล้วปีแอร์สร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะทดสอบระบบธุรกิจที่ยืนอยู่บนความเชื่อใจกันระหว่างมนุษย์นั่นเอง เมื่อย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของการใช้งานอินเทอร์เน็ต แนวคิดเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าที่ต้องอาศัยความไว้วางใจคนแปลกหน้าจนมากพอที่จะจ่ายเงินก่อนแล้วรับสินค้าทีหลังนั้นอาจจะฟังดูเหมือนเรื่องเหลือเชื่อ แต่ปีแอร์กลับมีความเชื่อมั่นส่วนตัวว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นคนดี เขาจึงไม่เกรงกลัวที่จะเสี่ยงทำธุรกิจบนเงื่อนไขนี้ดูสักตั้ง ด้วยเหตุนี้เว็บไซต์ อีเบย์ ดอท คอม จึงถือกำเนิดขึ้น และในเวลาต่อมาก็ได้กลายเป็นเครื่องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความเชื่อมั่นและศรัทธาในความดีของมนุษย์ที่ปีแอร์มีนั้นไม่ใช่เรื่องไร้สาระ จากสถิติที่เก็บไว้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ระบุว่าจากการซื้อขาย หนึ่งล้านครั้งบน eBay มีกรณีฉ้อโกงเกิดขึ้นเพียงประมาณ สามสิบ ครั้งเท่านั้น นั่นแสดงให้เห็นว่าสังคมของเราประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีความซื่อสัตย์และน่าเชื่อถือมากถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยทีเดียว แม้ eBay จะทำให้ปีแอร์กลายเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก แต่ปัจจุบันแทนที่เขาจะโลดแล่นไปในฐานะดาวดวงเด่นของแวดวงธุรกิจ กลับกลายเป็นว่าเขาได้วางมือจากงานบริหารและหันมาเอาจริงเอาจังเรื่องการทำการกุศลแทน จนชื่อของปีแอร์โอมิดิยาได้รับการบรรจุเข้าไว้ในทำเนียบมหาเศรษฐีใจบุญ ในอันดับที่เทียบเคียงได้กับบิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยทีเดียว ปีแอร์พูดถึงเหตุผลในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองว่า ผมรู้สึกว่าผมกำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากตลาดที่ประสบความสำเร็จสูงมาก ซึ่งสร้างขึ้นมาโดยคนธรรมดาธรรมดาที่ล็อกออนเป็นประจำทุกวันทุกวัน เพื่อทำธุรกิจของเขาอย่างขยันขันแข็ง ผมจึงต้องคืนบางสิ่งบางอย่างให้แก่สังคมบ้าง เพื่อให้ตัวเองและผู้คนเหล่านั้นมั่นใจได้ว่าความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นนั้นได้นำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง งานการกุศลที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือการก่อตั้ง โอมิดิยาเน็ตเวิร์ก ดับเบิลยู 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 ดอท โอมิดิยา ดอท เน็ต ขึ้นในปีคศ สองพันสี่ เพื่อบริหารองค์กรแห่งนี้ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ว่า ทุกคนมีพลังอำนาจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ ปีแอร์เลือกที่จะเน้นหนักไปที่การทำงานในสองส่วน ส่วนแรกคือการช่วยเหลือผู้คนให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เขาได้เห็นว่า แม้แต่พ่อค้าที่พิการ ซึ่งอาศัยอยู่ในกัวเตมาลา ก็ยังสามารถทำธุรกิจเสื้อผ้าทอมือบน อีเบย์ ให้ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งสามารถเลี้ยงตัวเองได้ และมีลูกค้าจากทุกมุมโลก รอที่จะซื้อสินค้าของเขา ดังนั้น หากคนอีกนับล้านที่ยังยากลำบาก ได้รับโอกาสหรือความช่วยเหลือที่เหมาะสม พวกเขาก็น่าจะค้นพบหนทางทำกินที่ทำให้เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้เช่นกัน ส่วนที่สองคือ การทำให้ทุกคนในโลกเชื่อมโยงถึงกันได้มากขึ้น ดังจะเห็นได้จากการมุ่งมั่นพัฒนาชุมชนออนไลน์ ให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพ ซึ่งจะมีส่วนผลักดันโลกนี้ให้ดีขึ้นในอนาคต ความมุ่งมั่นในการทำการกุศลของปีแอร์ได้รับการเน้นย้ำอีกครั้ง ผ่านนิตยสาร The Wall Street Journal ฉบับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม คศ สองพันเจ็ด ซึ่งรายงานว่า ปีแอร์ประกาศจะมอบเงินทั้งหมดของเขาให้แก่การกุศลในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า และเหลือไว้ให้ตัวเองใช้เพื่อยังชีพเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้น
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks